ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอ
นางสาว ปรารถนา ธาราทอง Enter ไป มาสักทีแม่คุณ นางสาวปรารถนาธาราทองถูกต้อง ฮะ ตายแล้วเหรอ เฮ้ย
ว่าไงหมู่
ฮัลโหลสวัสดีครับหมวดครับครับหมู่เพิ่มครับครับผม ประวัติของนางสาวปรารถนาธาราทองอะไรที่หมวดให้หานะผมหาเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวหมวดให้ผมส่งให้เลยไหมครับ
เฮ้ย ไม่ต้องส่งมาให้ผม ผมไม่ได้อยากรู้ ส่งไปให้น้องสาวผมเลย ตามอีเมลที่เขียนไว้ให้นั่นแหละ
อ้าวส่งให้น้องสาวหมวดนะครับครับผมครับผมครับผมครับหมวดครับ ครับสวัสดีครับหมวดนี่ผมหาเองเลยนะหาคนเดียวเลยโอ้ยนั่งหาอยู่ตั้งนานกาแฟหมดไปแก้วสองแก้วแล้วครับครับ วางสายก็ไม่บอกกัน
มีเธอเป็นแฟน
ส่งให้น้องสาว
นะครับ
onelove@gmail.com
เดี๋ยวเราออกเวรนะ เดี๋ยวจ่าอย่าพาน้ำเนี่ยไปทานอาหารฮ่องเต้
ที่ไหนล่ะคะจ่า
หน้าสอนอชายสี่บะหมี่เกี๊ยว
เดี๋ยวก็ยิงหัวแบะเลย
โอดซะด้วย โอ้โห หมู่เพิ่ม
ครับผม
แม่วันนี้อารมณ์ดีหน้าบานเป็นจานดาวเทียมเชียว
แหม เปรียบเทียบสภาพคมชัดเลยนะ
เดี๋ยวหมู่
ครับ
เรื่องที่ผมสั่งให้หมู่เนี่ยไปหาข้อมูลประวัติเกี่ยวกับผู้หญิงที่น้องสาวหมวดต้องการเนี่ยได้ยัง
ผมส่งไปให้น้องสาวหมวดเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย ทำไมมันเร็วจังอ่ะ
คอมพิวเตอร์นะครับจ่าไม่ใช่ไม้เรือหางยาวครับ
โอ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิ
นี่สูนี่ดูดิ ปี๊บเห็นไหม
เฮ้ย
ตกใจอะไรเราจ่า
นี่มันผู้หญิงที่หมวดสาลิขับรถชนนี่ เธอยังไม่ตาย
โอ้ยนี่เขาก็บอกว่าตายไปแล้วตายวันที่เท่าไหร่จ่าก็อ่านดูสิครับ
เฮ้ยนี่หมูฉันเห็นมากับตา ข้อมูลต้องผิดพลาดอะไรแน่ๆเลยเฮ้ยเช็คดูอีกรอบเช็คดูอีกรอบ
มันจะผิดตรงไหนสินะ
นี่ไม่ต้องเถียงคำสั่งปฏิบัติ
ยายวันแล้วฉันอยากดูข้อมูลแล้ว รีบแล้ว
อ้าวคุณนิดสวัสดีค่ะ
จะรีบไปไหนกันเหรอคะ
พวกเราจะรีบไปเช็คอีเมลนะคะ มีอีเมลสำคัญมากส่งมาจากกรุงเทพ
อีเมลอะไรเหรอคะสำคัญขนาดนั้นเชียว
พอดีพี่ชายเยาวันเขาเป็นตำรวจเขาก็เลยจะส่งประวัติของภรรยาคุณทีมาให้ อ๋อคุณนิดเราสามารถเช็คคอมพิวเตอร์ที่ไหนได้คะ คุณนิดคะ
คุณนิดคะ
งั้นก็ ไปใช้ห้องทำงานนิดก็ได้นะคะ พอดีคอมที่ให้แขกใช้อยู่มันเสีย
ดีจังเลยขอบคุณมากค่ะ
ตามนิดมานะคะ เชิญตามสบายนะคะ
ค่ะ
นี่ไงไฟล์ อ่ะโหลดแล้ว
ทำไมโหลดช้าจังอ่ะ
ใจเย็นสิไอ้ปลาเดี๋ยวมันก็มา
ไปอยู่
นิดเดียวนิดเดียว
มาแล้ว เอ้า ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
โอ้
โหลดใหม่สิ
โอเคโอเค ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ ดูสิ
โอ้ไฟล์เป็นอะไรอ่ะ
สงสัยไฟจะเสียหรือไม่ก็ไวรัสเข้าถึง error แบบเนี้ย
แบบนี้ไม่รู้เลยว่าภรรยานายเทียวที่ชื่อและนามสกุลเหมือนฉันหน้าตาเป็นไงเนี่ย
นั่นสิ
เอางี้เราโทรบอกให้พี่ฤทธิ์ส่งมาให้ใหม่แล้วกัน
เอาสิ โทรเองนะ
เดี๋ยวฉันโทรเอง
ไม่ต้อง
ทำไมคะ
ถ้า คุณสองคนอยากรู้เรื่องภรรยาเก่าของที เดี๋ยวนี้จะเล่าให้คุณฟังเอง นิดว่า นิดรู้ทุกอย่างมากกว่าตำรวจซะอีก
จริงเหรอ
ค่ะ นี่เป็นห้องทำงานเก่าของคุณปองคุณค่ะ
งั้นก็ต้องมีรูปคุณปรารถนาสิคะ
ค่ะ
ไหนคะ
นั่นไงคะ
เอ้า นี่เป็นรูปตอนเด็ก แล้วรูปปัจจุบันก่อนเขาตายไม่มีเหรอคะ
มีค่ะ แต่ทีเก็บไปหมดแล้ว
ทำไมคุณทีต้องเก็บไปหมดอะคะ
นิดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
คุณนิดเคยเจอภรรยาคุณทียศไหมคะเขาเป็นคนยังไงบ้าง
เคยเจอค่ะ เธอเป็นคนจิตใจดี คุณหนึ่งกับทีเป็นคนรับนิดเข้ามาทำงานที่รีสอร์ทนี้ คุณหนึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณปองพลเจ้าของรีสอร์ท และพอคุณท่านเป็นมะเร็ง ก่อนตายท่านก็ได้สั่งเสียให้ทีแต่งงานกับคุณหนึ่ง เพื่อให้ทีดูแลคุณหนึ่ง แล้วก็ดูแลกิจการรีสอร์ทนี้ทั้งหมด
หมายความว่าเขาแต่งงานกันโดยที่ไม่ได้รักกันเหรอคะ
เท่าที่ฉันรู้นะคะ
แล้วทำไมถึงมีข่าวว่าคุณทีอ่ะฆ่าเมียตัวเองล่ะคะ
เรื่องนี้ก็พูดยากนะคะ หลังจากแต่งงานกันไม่กี่วัน คุณหนึ่งกับทีก็ออกทะเลไป และคุณหนึ่งก็จมน้ำตายไปในทะเล โดยที่ทีไม่เป็นอะไรเลย และที่สำคัญ ทีก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าคุณหนึ่งจมน้ำตายไปในทะเลได้ยังไง
อะไรอยู่บนเรือด้วยกันแล้วไม่รู้ว่าภรรยาตัวเองตกน้ำตายไปตอนไหนเนี่ยนะ
ใช่ จะไม่รู้ได้ไงอะคะ
ก็นั่นน่ะสิคะ คนก็ถึงพูดกันว่าทีหลอกเอาคุณหนึ่งไปฆ่า เพื่อหวังจะฮุบสมบัติไว้คนเดียว
แต่งงานกันแป๊บเดียวคุณหนึ่งก็ตาย เป็นใครใครก็คิด
ใช่
แต่ถ้าเรื่องทั้งหมดที่คุณพูดกันเป็นเรื่องจริงล่ะคะ คุณสองคนไม่กลัวเหรอ ฉันว่า คุณสองคนอย่ารื้อฟื้นเรื่องการตายของคุณหนึ่งดีกว่านะคะ
คงกลัวลื้อฟื้นแล้วจับผิดได้ว่าเขาทำชั่วไว้สิ
เชื่อฉันเถอะนะคะ รีบกลับไปซะ ฉันเป็นห่วงคุณจริงๆ
ความจริงฉันยังไม่อยากให้นายกลับมาเลยรู้ไหม นายน่าอยู่โรงพยาบาลก่อนให้หายดีแล้วค่อยกลับ
ผมอยากกลับมาช่วยงานพิธีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ผมเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณปลา แล้วก็คุณวันด้วยนะครับ
ฉันคิดว่าต้องให้คุณปลาคุณวันเนี่ยกลับกรุงเทพให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม เพื่อความปลอดภัยของเขาเอง
ใช่ครับ ผมเห็นด้วยกับพิธี กินยาอีกแล้ว โอ๊ย
ไม่ต้องภูมิฉันเก็บให้ นี่ฟิล์มเอ็กซเรย์ของนายเหรอภูมิ
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับพิธี
ฉันขอยืมไปดูหน่อยนะ
ได้ครับ
คุณหมอจำได้ใช่ไหมครับ อันนี้คือฟิล์มเอ็กซเรย์ของผมในวันที่พายุเข้า ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นของนายภูมิ ผมคิดว่าบริเวณที่บาดเจ็บมันเหมือนกัน คุณหมอคิดว่าไงครับ
ดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์ทั้งสองแล้วนะครับ เห็นว่าลักษณะอาการบาดเจ็บที่กระดูกต้นคอเหมือนกันทั้งคู่
งั้นเป็นไปได้ไหมครับว่าผมกับนายภูมิเนี่ย จะถูกทำร้ายในแบบเดียวกัน
แม้ในทางการแพทย์ จะไม่อาจระบุได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะลักษณะของบาดแผลเนี่ยเหมือนกันมากขนาดนี้ ก็น่าจะประสบอุบัติเหตุที่เหมือนกัน
ถ้าวันนั้นมีคนอื่นอยู่บนเรือด้วย คนร้ายต้องตีเรา จากทางด้านหลัง แล้วมันใช้อะไรทำร้ายเรานะ ขวานหายไป หรือว่า
ทีมทำอะไรที่เรืออีกแล้วเนี่ย
ใครอะ